ขอให้ตัวเชื่อในความฮัก บ่ ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮัก ของเฮาอยู่ในลม
กับหัวล้านซิกแนว กับทีมงานนะคะ มาใส่อาหารที่ตู้ปันสุข ไปค่ะ พี่ณเดชน์นะคะ มาจากหนองบัวลำพู <laughs> หล่อกว่านี้ก็ณเดชน์แล้วนะคะ ฉายาคือพ่อลูกอ่อนนะคะ ไปค่ะไป ไปนะคะ วันนี้จะไปหลายที่นะคะ ก็จะไปทำบุญด้วย นี่นะคะ ขนมนะคะ แล้วก็นม ที่ใครอยากมาก็มาได้นะคะ ช่วงโควิด ที่ตู้ปันสุข ถ่ายวิดีโอ นี่นะคะ ขนมนะคะ แล้วก็นม ที่ใครอยากมาก็มาได้นะคะ ช่วงโควิด ที่ตู้ปันสุข ถ่ายวิดีโอ ทำบุญนะคะ ที่วัดหนองแวง นี่นะคะทำบุญนะคะ ดูแล้ว
อธิษฐานจิตอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว